I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion, got my statement,
จะเป็นเคสใส เลยเนาะ อย่างที่ insert ไปนะครับเดี๋ยวเราแกะกล่องให้ดู
and I'm reading it slow so I can understand it fully.
หลังจากที่ใช้งาน
Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมี Channel เนาะวันนี้เป็น EP พิเศษอีกแล้วนะครับทุกคนก็หลังจากที่เรารีวิวในส่วนของตัว iPhone 12 Pro Max ไปแล้วนะครับพาไปดูตัวเครื่องแล้วนะครับแล้วก็เทียบไซส์เทียบกล่องเนาะตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่บอกแล้วก็วันนี้หลังจากที่เรา พาน้องนะครับ ติด ในส่วนของตัว ฟิล์มกันรอยเรียบร้อยนะครับตัวนี้น้องก็สวยงาม แล้ว เนาะด้วยตัวขอบเครื่อง นี่นะครับที่เป็นสีทองแล้วก็ตัวเครื่องที่เป็นสีทอง อย่างที่บอกว่าตัวเครื่องสีทองนะครับโลโก้จะ เห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับมันก็จะจางๆไปกับตัวเครื่องเนาะถ้าแบบ เวลาถ่ายรูปก็คือต้องดันแสงขึ้นหรือว่าขึ้นอยู่กับตัว สภาพแสงนะครับแต่ว่าตัวเครื่องคือสวยจริงๆเนาะ โอเค วันนี้ที่จะมาทำคลิปนี้ก็คือเราได้ทำการซื้อในส่วนของตัวเคสใสนะครับนี่ เป็นเคสใสสำหรับ iPhone 12 Pro Max นะครับ นี่เนาะก็ราคา 1,790 บาทนะครับ รุ่นนี้จะชื่อว่ารุ่น Clear Case นะครับจะเป็นเคสใสเลยเนาะ นี่ อย่างที่ insert ไปนะครับเดี๋ยวเราแกะกล่องให้ดูอีกทีนึงว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ อันนี้ โอเค ตัวนี้ หลังจากที่ใช้งานแล้วครับรู้สึกว่ามันจับถนัดมือนะครับก็คือ ไม่ลื่นจนเกินไปนะครับแล้วก็ด้วยความบางทีแรกคิดว่ามันจะหนานะทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือพอใส่ไปแล้วมันไม่รู้สึกว่าหนาขึ้นอะไรเลยนะครับก็รู้สึกว่า ดีเนาะ ก็ทีแรกคิดว่าจะหนักด้วยก็ไม่หนักนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราพามาดูข้างในกันดีกว่าเนาะ นี่นะครับ ซึ่งเปิดออกมา จะต้องเปิดฝั่งนี้ นี่นะครับ เป็นตัว เคสใสนี่ เนาะ แล้วก็ ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็นคู่มือเฉยๆเนาะ อ่ะ นี่ตัวเคสค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะ นี่นะครับ แข็งแต่ว่าก็ ไม่ทำร้ายเครื่องนะครับ เพราะว่าทำเหมือนเป็นแบบ ยางนิดนึงนะครับแต่ว่าแข็งมากแล้วก็เครื่องปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่ ด้วยความใส จะให้ดูนะครับ นี่ใสทะลุเลย โอเค นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองมาใส่กับตัว iPhone เรานะครับ โอเค ด้วยความที่เครื่อง iPhone นะครับเวลาจับตรงนี้มันจะเป็นรอยนิ้วมือแบบง่ายมากๆนะครับตัวนี้เวลาถอดเราก็ต้องทำความสะอาดทุกครั้งก่อนใส่เคสเนาะ นี่ เห็นไหมเป็นรอยนิ้วมือแล้วอะ โอเค เดี๋ยวก่อนใส่เคสขอเช็ดแป๊บ ด้วยความที่เราไม่ได้เอาผ้ามานะครับ นี่ก็ ใส่แล้วตอนจับเขาจับประมาณนี้นะทุกคน เวลาใส่นะครับก็ใส่เข้าไปทางฝั่งนี้ก่อนเนาะ ก็คือใส่ทางด้านปุ่มกดก่อนนะครับ ปุ่มกดแล้วก็ดันหัวเครื่องนะครับแล้วก็ ดันข้างล่างเครื่องทั้งสองฝั่งเลยนี่ทุกคน สวยมากนะครับ มันทำให้เราเห็นสีของตัวเครื่องได้ชัดเจนมากนะคะเป็นสีทองเนาะ นี่ขอบก็ยังคงเห็นว่าเป็นสีทอง นี่นะครับ คือสวยมาก คิดว่าจบที่เคสใสเคสนี้ตัวเดียวเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่อันนี้วันนี้มาเทสให้ดูนะครับ นี่เนาะ เทสให้ดูแล้ว คือแบบสวยจริงจริงจัง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวนะ ลองให้ดูนะครับนี่คือตัวกล้องแล้วก็เขาจะทำสูงขึ้นมาเพื่อปิดตัวกล้องนะครับเวลาเราวาง อย่างนี้เนาะวางมันก็จะ กล้องก็จะไม่โดนในส่วนของตัวพื้นนะครับส่วนด้านหน้าก็สามารถวางคว่ำหน้าได้เหมือนกันเพราะว่าก็ทำสูง ออกมาอยู่นะครับ นี่ โอเค คลิปนี้น่าจะประมาณนี้อย่างที่บอกว่าคิดว่า มันจะ หนาใช่ไหมดูมันไม่ได้มีความหนาเพิ่มขึ้นเลยนะครับ คือแบบ ยังจับถนัดมือน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากเกินไปนะครับ นี่ โอเคสวย สวยเลยแหละ สวยจริงจัง โอเคทำให้เราเห็นแบบสีทองนะครับก็คิดว่าน่าจะจบที่เคสตัวนี้เลยอาจจะยังไม่ต้องหาเคสอะไรมาใส่เพิ่มเติมนะครับ นี่ ให้ดูเต็มๆนะครับ นี่เนาะอ๋อลืมบอกว่าด้านล่างนะครับจะปิดไม่หมดเนาะจะเป็นแบบ ช่องเปิดลำโพงชาร์จนะครับเป็นเปิดตูดอย่างนี้ ส่วนตัวชอบนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เคสที่แบบปิดไปหมดเลย บางทีซื้อเคสชอบเคสที่แบบเปิดข้างบนตรงนี้ด้วยนะครับเปิดข้างบนแล้วก็เปิดตูดอย่างเงี้ยคิดว่าแบบมันทำให้เครื่องดูแบบ สลิมขึ้นนิดนึงเนาะแต่ว่าอันนี้เขาคือปิดข้างบนให้เราด้วยนะครับ ปกติถ้าใช้เคสแบบจะหาเคสที่แบบเปิดข้างล่างแล้วก็เปิดหัวส่วนบางคนอาจจะซีเรียสเรื่องว่าไม่ปิดท้ายไม่ปิดหัวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนตัวตัวนี้ชอบมากๆนะครับ นี่เอามาลองให้ดูเนาะ โอเค ราคาอีกรอบหนึ่ง อยู่ที่ 1,790 บาทนะครับ นี่ คิดว่าคุ้มนะครับสำหรับการใช้งานระยะยาวเคสไม่น่าจะเหลืองนะครับไม่เหลืองแน่นอนเพราะว่าด้วยวัสดุที่ทำตัวนี้ เนาะ แล้วก็เห็นโลโก้ชัดเจนมาก เห็นตัวเครื่องแบบชัดเจนมากนะครับ โอเค จากปกติที่เราชอบใส่เคสใสๆคือรุ่นเก่าเราก็ใส่เคสใสแต่อาจจะไม่ได้ใส่รูปเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะไปบังโลโก้ จะไปบังตัว โลโก้ตัว แม่เหล็กตัวนี้นะครับ โอเค นี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับด้วยตัวเคสใสที่เรามีอยู่โอเค คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีรีวิวอะไรมาให้ดูอีกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายสวยจริงครับสวยจริง ข้อเสียของเคสตัวนี้ก็คือมันง่ายนะครับสำหรับการจับแล้วมันก็ลื่นอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วครับไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาเนาะ
Be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be.